ปรารถนา ของญาติโยมทั้งหลาย มื้อนี้ สิ่งที่ญาติโยม ตั้งใจ ดำริมาตลอด การกระทำสิ่งเหล่านี้ ก็ถือว่าเราได้บำรุง วัดวาศาสนา พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ได้มารวมกัน ท่านอาจารย์ทวี ก็คือลูกคือหลานนี่แหละ เพิ่นบ่กล้าเว้า บ่กล้าบอกผู้ใด ง่ายๆหรอกเพิ่น บางสิ่งบางอย่างก็ ลำบากใจทุกข์ใจแต่ก็บ่กล้าบอก ญาติหมู่ญาติมิตรญาติสหายสหธรรมิกติฉินนินทา ตอนระมัดระวัง แล้วเพิ่นก็ ไปมาหาสู่ ก็บอกว่าโอ้ยขน้อยทุกข์ทั้งทุกข์ทั้งลำบาก ทั้งลำบากทั้งทุกข์บ่มีหยังความจน มาอยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นแก่วัดวาศาสนา ในหลายอย่างกันอยู่แล้วก็มีความผูกพัน อยากเฮ็ดอยากทำประโยชน์ให้มันเอื้ออำนวยให้ความสะดวกแก่ญาติโยมทั้งหลายก็เฮ็ดก็ทำอยู่ แต่คนเฮานั้นบุญวาสนาบารมี การบำเพ็ญการสร้างมานั้นจะแตกต่างกัน ซึ่งเขาจะมาขอหาขอยุติบ่ใครได้ตรงนี้ อาตมาก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกขอเฮ็ดคอยสร้างคอยบำเพ็ญไปขอให้มั่นใจ แน่นอนคุณศีลคุณธรรมมันหนึ่งนั้นเกิดขึ้นแน่นอนก็บอกมาตลอด ก็เริ่มปรากฏให้เห็นมา ญาติโยมญาติธรรมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ด้านบ้านเฮาบ้านห้วยฮ้องบ้านน้องขั้นบ้านไหนไกลๆกันเองนะ ให้เฮาเป็นแบบเป็นอย่างไป แค่บ้านเฮามีความสามัคคีเอาใจใส่ อนุโมทนาบุญในธรรมร่วมเป็นแบบเป็นอย่างไว้ คนทั้งหลายก็ต้องมาตรงนี้ เพราะเคยว่าแล้วก็คือได้ว่าคนไปบุญคนต้องการบุญต้องการความความดีนั้นยังมีอยู่ ต้องการความถูกต้องนั้นยังมีอยู่ โดยที่ครูบาอาจารย์แต่ละวัดจะมีภาระแตกต่างกันไปแต่ก็พยายามที่จะ ซอยกันโดยที่บอกญาติโยมญาติธรรม ให้ผู้เล็กผู้น้อยไป อำนาจของบุญอำนาจของเงินหาเงินบาทเงินสิบเงินยี่สิบนี่มีพลังมหาศาลมากเลย วัดธรรมภายใน ซื้อที่ดินพร้อมทั้งกฐินพ่อ เงินก็ตกไปประมาณเกือบล้านหกแต่ก็บ่เพียงพอ แต่ก็ไปได้ในระดับหนึ่ง ส่วนบัตรเราใหญ่ถึงบ่ได้ประกาศเป็นทางการ นั่นคือทำบุญเข้าพรรษาทำบุญซื้อที่ดิน ญาติโยมญาติธรรมบริจาคไปผู้ละยี่สิบสามสิบบาทผู้ละร้อยผู้ละสองร้อยแล้วแต่ รวมทั้งเบิดมือเดียวที่พวกแม่น้อยแม่ป่านับเงินหนึ่งล้านสองแสนบาท บ่แม่นหน่อยในมือนั้น นอกนั้นแต่เป็นอื่นมากโตกันไปโตประมาณล้านแปด นั่นบ่แม่นหน่อยเลย นั่นคือซื้อที่ดินอย่างเดียว นั่นคืออาตมาถึงบอกว่าเฮ็ดอย่างนั้นอะไรคนนั้นมันสิได้ นั่นคือญาติโยมเห็นคุณค่าในการการกระทำ เมื่อเห็นคุณค่าแล้วมันเป็นประโยชน์ได้ ญาติโยมบางคนสติปัญญาพอถึงเพราะว่าที่เป็นไสกระทั่งบาทอาตมาก็ตามญาติพี่น้องนั่นก็ตามมันก็มองบ่เห็นหรอกมวลมันนี้แต่เขามองเห็นเขาบอกว่าอะไรมันมี มวลมันนี้เขามองเห็นแต่บอกว่าอะไรก็มีอยู่ ก็บอกเห็นยังไปโครงการยังใหญ่โตโหทานมากเกินไปเกินความคิดเกินความจำจะบอกไปหมด นั่นคือคนมันบอกเข้าใจ ปัญหาเขามีการอย่างนั้นเห็นปรากฏว่า พระเจ้าประสงค์สานุศิษย์ ก็บอกเลยว่าบ่มีผู้ใดจะไปวางแผนงานใดถึงขนาดนั้น มองเห็นมองการไกลได้ออก รถเรือสิ่งเข้าไปที่นั่น สี่พัน ห้าพัน คันจอดได้ อยู่ได้อย่างสบาย นั่นคืออำนาจของบุญมันเกิดขึ้นอำนาจของบุญบารมี อำนาจของศีลของธรรมอำนาจของจิตใจญาติโยมทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลนั่นเอง อยู่ที่นี่ก็คือการอาตมาก็บอกอาจารย์ทวีเพิ่นว่า ถ้าหากว่าหารถพ่วงซึ่งมันใส่แก๊สจะประหยัดการใส่น้ำมัน ให้ไปติดต่อ อาตมาก็จะเป็นคนออกการหินให้ อย่างหน่อยสิบพ่วง สิบพ่วงนี่คิดเป็นเงินก็หลายหมื่นแหละเขาเอานะ แต่ถ้าเจรจากันได้คุยกันได้ก็บ่เท่าไร แต่ขอให้เป็นรถพ่วงถ้าเป็นรถธรรมดานั้น บ่คุ้มค่า บ่คุ้มค่าประตูหินผูกสิมาลง เอามาปรับมาปรุงนี่อย่างหน่อยอาตมาให้สิบพ่วง แต่ว่าหารถไปเอา ใกล้ไกลกับสร้างอาตมาจะเป็นผู้คุยกับเขาพูดจากับเขา โดยยกเอาบุญเอากุศลของงามความดีเป็นที่ตั้งไว้ เห็นความลำบากเห็นความลำ บุคคาของญาติธรรมที่มาร่วม บางสิ่งบางอย่างก็เลยก็บอกเพิ่นไว้นะแต่แต่เพิ่นสิใส่ปัญญา ที่ที่พูดเป็นจาในช่วงนั้น แต่เบิดฝ่าเบิดพ้นไปแล้วจะบอกแต่ประเภททำไป แต่สิ่งอื่นที่มันเฮ็ดไปจำเป็นมันนั้นก็มีอยู่ คือยามที่บ่มีพระเจ้าทรงอยู่นำผู้มีญาติธรรมมาร่วมกันคืออย่างมันบ่มีอีหยัง แต่ถ้ามีพระเจ้าประสงค์ญาติโยมมารวมกันในนั้นของบุญของกุศลแล้ว มันก็เกิดขึ้นมหาศาลตรงนี้ ก็อย่างที่ญาติโยมเห็นนี่แหละมันฝ่าฝ่าฝนตก มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่เพิ่นบอกกันมาตั้งแต่ นานแล้วล่ะ หลวงพ่อกันหน่อยเสียวันที่แปดวันที่เก้าเด้ออาตมาเอาคือเสียไว้แท้อาตมาว่ามันจะบ่ถือฝนดี มีอยู่บ่เพิ่นว่าได้นะ ก็บ่จักล่ะบ่แน่นอนว่าซั่นแต่มันหักมันเป็นในช่วงฤดูฝน อาจจะมีก็ได้บ่มีก็ได้แต่คิดเข้าข้างเจ้าของก็ว่ามันบ่มี แต่คิดไปตามดินฟ้าอากาศแล้วว่าในช่วงนั้นมันยังเป็นฤดูฝนอยู่ เสียเขาคิดจริงๆมันก็แบ่งแบ่งเหตุแบ่งผลออกไปมนุษย์คิดบ่ถึงหรอกเรื่องพวกนี้ไอ้ก็สร้างคิดเข้าข้างตัวเองมันมนุษย์นะ แต่พระเจ้าประสงค์ที่ได้รับการฝึกหัดมาจากครูบาอาจารย์เพิ่นจึงบ่คิดแบบนั้นเด้ เพิ่นจะคิดแบบเป็นกลาง นั่นคือเฮาคือกันหลังจากฟังเทศน์ฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมแล้วให้คิดอย่างนี้คิดแบบเป็นกลางมองอย่างให้มองออกการไกล มองมองไปไกลๆแต่การภาวนาน่ะให้มองเข้ามาสู่ใจ หายใจมันเกิดความสว่างไสวเกิดสติปัญญาสักวันมันจะมองอื่นๆออกหมดทุกอย่าง มองเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นไปภายหน้าได้ นั่นคืออำนาจของสติของปัญญาที่เกิดจากการทำสมาธิ มัน มันมันนี่เนี่ย เราบอกเฮาอยู่บอกว่า โอ้ย ว่ามันเสียงมันแห้ง แต่พวกเฮาจะบอกว่าประมาทในสิ่งเหล่านี้ ชาวบ้านเฮาคอยพากันเรียนดีทำดีไว้ ให้เสือฟังครูบาอาจารย์เพิ่น สิ่งที่มันดีสิ่งที่มันถูกต้องมันจะเกิดขึ้นกับบ้านเฮาบ้านเฮา เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วการใส่ใจต่างๆมันก็บ่ค่อยเสียหายหลาย แต่ว่าจะเป็นบุญเป็นกุศล ถ้ามันเสียไปมันจะบ่เกิดบุญเกิดกุศลอีหยังสมว่ามื้อนี้พอออกไม่ออกบ้านไม่หอมบ้านของข้าง เฮ็ดบุญป่าป่าอย่างใหญ่โตจ้างบ่ร้องบ่รำมาสิเบิดจักตัวใดหมื่นตัวใดแสนแต่เงินเดียวหาได้มันสิเหลือจักบาท มันบ่เหลือได้ญาติโยม ถ้ามันบ่เหลือสิเอาเงินส่วนไหนไปบำรุงพุทธศาสนาบำรุงวัดวาของเฮา แต่ว่ามันก็สอบก็มองอยู่ว่าน่ะบ่มีความงอกงามหยังเกิดขึ้นแต่เพราะหยังเพราะเขาเฮ็ดแต่มันบ่ถือ มันบ่จบมันบ่งามนั่นเอง มันจึงเป็น ฉะนั้นเมื่อมันเป็นแล้วก็ให้มันเป็นทางที่ดีที่งาม ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นจากเฮาก็ฟัง เขาว่าความจากของครูบาอาจารย์มีอำนาจมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วความเจริญงอกงามขึ้นแน่นอนตรงนี้ อันนี้พวกพวกเฮาให้พากันตระหนักไว้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงครูบาอาจารย์เพิ่นอยากตอบบุญแทนคุณ ญาติโยมแต่ว่าเสียเงินไปให้เอาข้าวให้เอาอาหารไปให้มันบ่สามารถจะตอบบุญแทนคุณญาติโยมนั้นได้ บ่ก็จะสอนบ่ก็จะแนะนำให้ญาติโยมมีความเห็นผิดให้มากลับมาเป็นความเห็นถูกต้องตรงศีลตรงธรรมคำสอนพุทธเจ้าบาทบัณฑิตนั่นล่ะญาติโยมเคยประพฤติชั่วกับมาทำดีญาติโยมเคยเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมกับมาเฮ็ดถูกต้องของธรรม นี่ก็ล้วนว่าอย่าง นั่นน่ะคือความเห็นผิดเปลี่ยนมาเป็นความเห็นถูกต้องนั่นท่านอาจารย์ทวีเพิ่นได้ตอบบุญแทนคุณค่าข้าวค่าน้ำของญาติโยมแล้ว ถ้าญาติโยมบ่เปลี่ยนแปลงเพิ่นบอกเพิ่นสอนบ่ฟังยังเฮ็ดยังประพฤติประพฤติในสิ่งที่ผิดอยู่มันผิดศีลเพิ่นก็รับหูรับตาเฮ็ดไปอยู่มือหูมือตาเฮ็ดไป บ่ไต่ตองนั่นที่จริงญาติโยมทำผิดน่ะบางครั้งบางครั้งมันบ่ได้ไปรับตาหรอกมันก็เมื่อตาเห็นแต่มันเปรียบเทียบ มันเปรียบเทียบเรื่องรับหูรับตาเห็นผิดอยู่ลำไปหมายถึงว่าบ่เบิ่งบ่แย่งนั่นเอง อ่าบ่ไต่บ่ตองนั่นเองแต่เฮาต้องไต่ตองการไต่ตองนั่นน่ะคือการเฮาเบิ่งเฮาแย่ง คือเฮามือตาเบิ่งเอาหูฟังเบิ่งว่ามันเป็นยังไงนั่นนะ ฉะนั้นความสุขความสะดวกสบายมันก็จะเกิดขึ้นในตรงนี้ เฮาก็เฮ็ดไปทำไปญาติโยมเฮาก็มีหน้ามีตาในวัดพระศาสนา ถ้าครูบาอาจารย์มันมีทรัพย์มาเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปทำไป ญาติโยมชาวบ้านเฮายากง่ายปานใดก็สร้างถ้าสิ่งไหนมันพอมาซอยกันได้ก็มาซอยกันเด้อไปออกบอกเฮาบางหนึ่งห้องก็ดีบ้านน้องคันที่บ้านใกล้ๆกันนี่นะ อย่าสิไปเห็นแต่สินจากรางวัลน้ำใจมันสิเบิดไปเด้ นี่น้ำใจมันสิเบิดไปทรัพย์สินมันก็บ่ว่าสิมีมากอีหยังหรอกแต่ถ้าเฮาได้น้ำใจคนนำมาเฮ็ดนำการมาซื้อเขาเนี่ยมาสู่กันกินไปเฮ็ดไป ท่านอาจารย์มันบอกเฮ็ดตัวนี้นโยมเฮ็ดตัวนี้อันนี้มันสิประหยัดให้พากันเฮ็ดกันทำ เฮาบ่สามารถสิมีทรัพย์สมบัติอย่างมากมาย ก็ต้องอาศัยกำลังกายนั่นแหละญาติโยมพ่อแม่ออกเฮาก็มาซอยกันตรงนี้ยากปานใดก็สร้างเฮาก็เสียสละเอาบ้าง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเฮา นี่ล่ะมันจึงก็สิเป็นไปได้ หลายวัดอยู่ที่เพิ่นมีเป็นแบบเป็นอย่างหลายวัดเด้อาตมาบ่ได้ยกขึ้นมาซื่อๆนี่ เพิ่นสร้างศาลาใหญ่เพิ่นเบิดเป็นหลายล้านสร้างคุ้งครัวสร้างหอฉันสร้างกุฏิเสนาสนะเบิดหลายแสนหลายล้านนี่แต่บ่ได้จ้างสร้างเขาบ่ นี่บ่จ้างสร้างนี่นี่เครือข่ายอาตมานี่ลูกศิษย์ลูกหาอาตมานี่หลายวัดนี่บ่เป็นวัดเดียว บ่ได้จ้างจักบาทแต่ก็ไปเฮ็ดมีแต่นี่แต่บ่มีงานก็เฮ็ด นี่แต่บ่มีเงินซื้ออุปกรณ์ก็เฮ็ด นั่นคือคือสิ่งที่มันน่าอัศจรรย์ นั่นบ้านเฮาอยู่ในสังคมบ้านนอกสังคมชนบทเนี่ยอาตมาอยากให้ตระหนักให้ดี พอเฮารับจ้างผู้อื่นได้บอกไม่บอกเฮา จะไปเอาไว้ไปตัดอ้อยในมือหนึ่งหลายร้อยบาทไปกรีดยางหลายร้อยบาท ไปเกี่ยวข้าวหลายร้อยบาทไปให้บ้านบริษัทได้แตกต่างแต่ค่าของน้ำใจต้องจะไปไว้ใส่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสร้างวัดสร้างวัดมา ก็ว่าจะว่าจะมีเงินทองอย่างมากมายหรอกแต่กำลังใจเหมือนกำลังกายเอาใส่ตัดใหม่ถากเสา ไม่เห็นมาทำตรงนี้นี่คือเขาต้องยืนเป็นแบบเป็นอย่างบ้าง มันจะสิเป็นประโยชน์ในแก่เขานะแต่แต่ว่าเห็นเงินซ้ำนี่เห็นเงินพันเงินหมื่นเงินแสนไปแล้วว่ามันจะเห็นได้หลายพ่อแม่ไหน ค่าแรงมันเกิดแห้งเดี๋ยวผมมันจะไปเกี่ยวเขาร้อยนึงเอาพอหาสิบบาทเอาพอเขาก็บ่อย่างแรงแม่น ตัวยังไงได้หลายใจเขาไม่ความโลภเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นี่ก็ได้มองข้ามคุณธรรมไป พอเคยบอกกันผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ท่านกันเป็นแต่เรื่องสนิท อย่างแค่ทำแต่มันก็เปลี่ยนแปลงมาได้ นี่อาตมาก็บอกมาตลอดสอนญาติมาตลอดว่าให้มีน้ำใจใส่ในตรงนั้น วัดเฮามันเฮ็ดใหม่สร้างใหม่ปรับปรุงใหม่เด้อ ไปออกวัดออกวัดในห้องเฮาวัดของขั้นวัดใกล้เคียงตอนนี้ล่ะทุกคนน่ะวัดเฮาเนี่ยปรับปรุงใหม่ แก้ไม่พัฒนาไม่เพิ่มเติมสินะล้วนแต่ใส่เงินหลายบาทแต่ที่จริงก็เบิดหลายแสนหลายล้านนั่นแหละ แต่ว่ามันก็เงินมาแต่ใส่ มาจากเงินยี่สิบบาทห้าบาทร้อยบาทสั่งหนึ่งของญาติโยมนั่นแหละเฮ็ดจังไหนใส่เป็นประโยชน์เฮ็ดจังไหนใส่มันเกิดประโยชน์มหาศาล ดีมือมาปีนั้นมาปีนี้มามันก็ปรับปรุงไปดูดีดูงามสะดวกสบายขึ้นนั่นแหละสิ่งให้มันเกิดขึ้นอาตมาอยากให้มันเกิดขึ้นตรงนั้นเอามีหน่อยก็เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์มีหลายก็เฮ็ดให้เป็นประโยชน์ ว่าเป็นเอาเศรษฐีมีมันกับเฮ็ดมาทำตรงนี้บ่แม่น เฮ็ดหยังให้ประกอบด้วยคุณธรรม จิตใจของญาติโยมเฮาต้องมีเมตตามีคุณธรรมใดแล้วเฮาสิตัดความเห็นแก่ตัวความอยากทะยานออกไป ถ้าเกิดว่าใส่กันทำนี่ยังว่าวันพระวันเพ็ญแปดคำที่หาคำพระอาจารย์อยู่บ่ มียังไงผู้ขาเฮ็ดมียังน้อยกันหน่อยเฮ็ดให้ทำได้นี่นี่ถามกันบ้าง มันจึงแม่นเออ บอกไม่ออกเฮาต้องถามอาจารย์ที่นี่มันไม่น้อยกันหน่อยวันพระมื้อนี้แปดคำใจเฮ็ดที่ยังสิบห้าคำใจเฮ็ดเด้อมื้อนี้ต้องถามกันตัวนั่งไปนั่งไปนั่งไปบอกไปกล่าวการพยาบาลมาเบิ่งเออเพิ่นอาจารย์มันจะเฮ็ดนั่นอยู่วัดไปกันเด้อเสียสละกันเด้อผมว่าเฮาดีกว่าจ้างจ้างผมบ่มีเงินล่ะคอยเฮ็ดคอยหาเอาปูนกับของเฮาหินกับของเฮาทรายกับเหล็กกับของเฮาคิดจังซั่นครั้งแรกเขาก็สิเอาอยู่บ่เฮาก็ เขาคิดจังซี่ล่ะมันก็เปลี่ยนไปคอยเฮ็ดคอยทำไปนี่คือเรียกว่า เรียกว่าสามัคคีธรรมเกิดขึ้นการเสียสละจิตใจ เฮาหาเอาทั้งไม่ในหลายคนนั้นหรอกไม่ออกเฮา หาทั้งไม่ในหลายคนนั้นก็คิดหาเอาทำเอาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ควรเรียนไปนั่นคือเฮาบ่มีทรัพย์มากมายแต่ก็สามารถเอากำลังใจกำลังกายมาเสียสละมาเทศมาบูรณะสอบแซม วัดว่าเฮานั้นได้ดีขึ้น ว่าให้มันอัตคัดขึ้นเสียให้ความสะดวกสบายมันเกิดขึ้น ถ้ามีความสะดวกสบายแต่ญาติธรรมเขาก็อยากมา ให้ญาติโยมประเด็นนั้นคันมีความสะดวกสบายแต่บ่ว่าไปเด้ ว่าอยากไปเด้เป็นแต่พระเจ้าประสงค์มันไปในอำนาจของศีลของธรรมความเสียสละเคยฝึกเคยหัดมามันไปได้ แต่ญาติโยมบ่ได้เป็นจังซั่น บางคนบ่ได้เสียสละถึงขนาดนั้นจึงยากในสิ่งเหล่านี้ นั่นเฮาต้องเบิ่งทั้งหมดบ่ได้ต้องมามีความสะดวกบ่ว่าสิเออรู้ยังหลอกไม่ออกเฮาเพียงแต่ว่าให้มันดูดี ให้มันสะดวกสบายขึ้นนิดนึงเท่านั้นเองมีหม่องพักหม่องเศร้าถ้าฟ้าฝนตกมันก็บ่จืดบ่แฉะเกินไป ปูสาดปูสาลงก็มีหม่องนั่งหม่องเศร้าจังซี่นี่ล่ะถ้าฝนบ่ตกน่ะมันบ่ยากไม่ออกเฮ็ดหยังก็บ่ง่ายเบิดถ้าฝนตกน่ะมันก็จืดก็แฉะก็เปียกต่างๆอย่างโยมแต่งตัวมาดีเสื้อผ้ามาดี ก็บ่ให้มันเปื้อนจังซี่เป็นต้นนี่นี่เราต้องมาคิดกันพินิจพิจารณา เรื่องนิดๆน้อยๆแต่ว่าเขาบ่คิดได้เนาะบ่ได้ที่เขาบ่ไต่ตองมวลบ่ดีฉะนั้นอาตมาพิจารณาในเรื่องเหล่านี้พอยังมองเห็นถ้าอาตมาลำบากคนอื่นคงลำบากกว่าอาตมา คนอื่นบ่สะดวกอาตมาสะดวกแต่อาตมาบ่สะดวกคนอื่นย่อมบ่สะดวกมากหลายเท่า เพราะการฝึกหัดจิตใจมาจิตใจนั้นสูงผิดกันต่ำผิดกันดีผิดกันตัวผิดกันจังซี่เป็นต้น ในบ้านเฮาผู้เฒ่าผู้แก่ที่กันมียามสิไปยากสิไปยุ่งจนแต่กับการงานจนเกินไปจนลืมวัดลืมว่าลืมศาสนาเด้อ บ่เป็นทางหลอกไปออกไปไผก็สร้างผลสุดท้ายมีเรื่องไปนำได้หรอก เฮามีให้มีหัวมีสวนทรัพย์สมบัติมากมายไผก็สร้างผลท้ายจริงไปจริงๆเด้ บ่มีอิหยังจริงๆคนเฮานั่น ว่าสิอยู่บ้านอยู่วัดอาจารย์อยู่วัดก็บ่มีหยังบ่ได้หยังตายถิ่มซื่อๆบ่ได้แตกต่างกันญาติโยม ไม่ออกไม่ออกในบ้านก็สร้างมีลูกมีหลานทรัพย์สินก็ตายถิ่มซื่อๆบ่ได้อีหยังเด้ นี่อาตมาไปร่วมงานมาเนี่ย ผู้กี่มือมาคือกัน ทรัพย์สมบัติเขาเงินสร้างบ้านซองเงินทองมีหลายล้าน นี่ บ่บ่บ่มีหยังเลยคนไทยไปซื่อๆที่บ้านเก่าไปซื่อๆลูกเต้าก็มีแต่ห้องไห้มีแต่อะไรเอาวอดที่ซื่อกันที่พี่น้องอะไรมันซื่อแต่มันก็เห็นอย่างบ่ได้ ทรัพย์สินเงินทองมีจริงอยู่บอกไม่ออกเขาเห็นอย่างบ่ได้เลยการทำบุญทานแต่ก่อนก็ทำมาตลอดแต่ว่าเมื่อมันเบิดไปมันมันก็เบิดประกาศไปจริงๆนั่นน่ะทรัพย์สินเงินทองไม่ออกที่กินที่ท่าที่ใส่บาตรก็ใส่ได้แต่มันมีลมหายใจไปไหนไม่ออกเนาะ ถ้าเบิดลมหายใจไปแล้วมันไปบ่ได้เด้อมันบ่นี้ ให้เฮ็ดให้สร้างน้อยน้อยก็สร้างหลายก็ตามไปเฮ็ดให้ทำไปบุญนิดหน่อยอย่าประมาท ให้เฮ็ดให้สร้างนี่คือครูบาอาจารย์ย้ำเตือนอาตมามาตลอด ความงามความดีบุญกุศลน้อยนึงนิดนึงก็สร้างให้เฮ็ดให้ทำไปมันบอกมื้อนึงมันสิเต็มมื้อนึงมันสิสมบูรณ์ มันก็บอกบาปคือกันว่า นิดนึงก็อย่าเฮ็ดอย่าทำมันบอกเฮ็ดไปแล้วมื้อนึงมันสิเศร้ามันสิหมองมันสิถูกอกถูกใจมัน มันก็แม่นความเพิ่นจริงๆย้อนยึดเอาคำสอนครูบาอาจารย์มาเฮ็ดมาทำจึงจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาคืออำนาจของความดีอำนาจของบุญนั่นเองอาตมาก็นำมาถ่ายทอดให้แก่ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนให้มีสัญญา อันที่มันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นสัญญาเฮ็ดยาทำออกเข้าไม่ออกเข้าให้ดีให้เวียนไปให้ดี มื้อนี้มันบ่ทันมื้อหน้ามันทันเฮาได้กรรม ญาติโยมเห็นว่ามื้อนี้ ผู้ขาทำบาปทำกรรมมันบ่เห็นเป็นหยังอยู่ดีมีแห้งอยู่ก็ไปเด้ แต่ญาติโยมหูหารู้ไหมว่า ขณะที่ร่างกายโยมอ่อนแอ ใจกำลังใจญาติโยมอ่อนแอ เป็นขณะเดียวกันกับกรรมมันฝังโตอยู่มันแตกโตมาก พร้อมที่จะสนองพร้อมที่จะเหยียบย่ำพร้อมที่จะให้โทษแก่เฮาและญาติโยมจึงอายุแก่กันมาจึงจึงได้ถือกรรมนำสนองได้ หาหวานหายารักษาไปหันไปนี่รักษาใจกับบ่ดีขึ้นนั่นแหละกรรม กรรมที่ทำไว้ในอดีตมันตอบสนองเฮา นั่นเองถ้าเฮาคิดถึงศีลถึงธรรมแล้วก็คอยขออกขอใจเล็กน้อยยอมรับกรรม ผู้ขาทำกรรมใดน้อยมากมองเห็นแต่สร้างไว้ก็ตามแต่ไม่ได้ทำมาแล้วก็ยอมรับเสีย ก็สบายกับวัดกับว่าไปทุกข์อยู่ไม่ออกทุกข์อยู่โรคภัยไข้เจ็บกับเบียดเป็นอยู่ไปได้ไม่อยากโยมมากนี่เนี่ยบางคนก็เป็นโรคเบาหวานบางเป็นโรคยังแต่หลายอย่างปวดแข้งปวดขาก็หามาได้อยู่ไม่ออกนี่ เพราะอย่างนั้นมันมีกรรมที่ผู้มันทำก็มาได้ กรรมตัวมันให้โทษต่อกอง คุณของ อยู่แต่ว่าเข้ากับมาได้ นี่คือสิ่งที่โกให้พระพินิจพิจารณา ให้พระกันเห็นอย่างใจให้มันดีว่าอย่าให้ยอมรับสภาพความเป็นจริงของร่างกายสังขารของกรรมเล่นที่เหตุที่สร้างเด้อของเฮามันจึงบ่ทุกข์ทุกข์ใจนี่มันโอ้ลำบากเลยไม่ออกกายมันก็บ่เท่าไรหรอกคนเฮานั่นน่ะใจสำคัญมากถ้าเฮาคิดบ่ถึงเฮ็ดบ่แม่นแห่งจะทุกข์นักว่าลูกเต้าเราหลานบ่เบิ่งบ่แย่งแฮ่งทุกข์ใจเด้ นี่ลูกหลานคือกัน เฮาเฮ็ดเบิ่งพ่อแม่เฮาเฒ่าเฮาแก่มาน่ะอย่าเว้าอย่าไปเว้ากระแทกกระแทกอย่าไปเว้าเด็ดเว้าหัวบ่ถูกต้องกองธรรม มันถูกใจในผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเรามันก็ได้ไม่ออก ผู้ใดมีลูกมีหลานเฒ่ามาร่างกายสังขารเสื่อมโทรมลงไป แต่ว่าลูกมันปูซื่อๆกับญาติได้ป่ะ เฮาญาติลูกบ่คือลูกญาติเฮาเด้ ลูกญาติเฮาญาติแม่ให้ ญาติแม่ตีเสร็จเด้ญาติแม่ลงโทษนั่นคือลูกญาติเฮาแต่เฮาญาติลูกคือหยังป่ะ จะสิบอกอะไรเขาจะโยมเรื่องเขานี่หนีนี่จากได้เท่านั้นล่ะ นอนบ่หลับแมวกินข้าวบ่แซ่บเลยนะ มันเป็นสัตว์ตัวนี้คืออย่างพอความอะไรพอความห่วงหา ไม่อยากให้ลูกนี้ไกลปากไกลแอวเป็นภาษาบ้านเฮาแต่เขาบอกซื่อๆนี่เขาก็นอนบ่หลับแล้ว ถ้าลูกเต้าน้องร้านมันก็จะไปบอกง่ายๆครับคำนี้อย่าว่า มันบ่ดีเด้มันทำให้ผู้เฒ่านั้นทุกข์อกทุกข์ใจ บ่สบายใจเพราะนางเฒ่ามาแล้วมันแห้ง กำลังกันหน่อยลงความคิดกัน บ่คือเก่าร่างกายก็อย่างเฮ็ดอย่างทำเฮ็ดบ่ได้ความคิดกับบ่ปากบ่เปลืองคือเก่า กระดูกเต่าน้องร้านบอกบ่ม่วนสันทีเด็กผู้เฒ่าอย่าสิจมเด้อหนีจากได้เสร็จเอาแล้ว คืออย่างนั้นผู้เฒ่าธรรมดาก็ต้องจมเพราะยังก็กลายเป็นไปธรรมดาบ่ได้ตั้งใจก็บอกว่าว่าเพราะตัวนอกมันเป็นพิจารณา พอเฮามื้อนึงเฮาสิเฒ่าคือแม่เฮามื้อนึงเฮาสิเฒ่าคือพ่อเฮา เฮาสิเฒ่าคือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา อย่าให้สิ่งนั้นมาตอบมาสนองเฮาม่วนมื้อนี้ ผู้เจ้าเพิ่นสอนเอาไว้ดีเบิดให้ว่าจาอ่อนหวานเว้าม่วนเว้าดีเคารพนอบน้อมพ่อแม่มันเกิดเก่าเคารพนอบน้อมครูบาอาจารย์เนี่ยล้วนแต่เป็นกรรมดีทั้งสิ้น เว้าบ่ดีมันก็เป็นวจีกรรมกายทำบ่ดีเป็นมันก็เป็นกายกรรมคิดบ่ดีก็เป็นมโนกรรม สำหรับผู้เป็นพ่อเป็นแม่เฮานั่น จะพากันประมาท บางคนว่าก็เป็นหยังหรอกคิดที่ซื่ออย่าเด้ นั่นคือคิดกับพ่อแม่มันเกิดเกล้า มันบ่ดีแท้ฉะนั้นนะที่กับครูบาอาจารย์ผู้บำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรม มากกว่าเฮาสูงกว่าเฮาอย่าคิดประมาทอันตรายตัวนี้ อันตรายมากอย่าคันบ่อันตรายผู้เจ้าก็ห้ามบ่ปราบเฮาหรอกญาติโยมทั้งหลายเอ้ยคนมื้อนี้ ฉะนั้นเมื่อเฮาหมดจากศีลจากธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมแต่หลวงพ่อแนะนำแล้วก็นำไปพิจารณา ไปบอกไปจากับพ่อกับแม่ก็บอกดีๆบอกม่วนๆบอกกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บอกดีบอกม่วนเป็นสิตัว บอกกับครูบาอาจารย์ก็บอกดีบอกม่วนบอกกับลูกกับเต้ามันก็เป็นแบบเป็นอย่างที่ดีเมื่อก็เห็นพ่อเห็นแม่บอกดีน้ำปูน้ำยาน้ำป่าน้ำลูกผู้หลังก็เห็นน้ำน้ำตาแต่ว่าผู้ดีบอกม่วนเขาก็บ่ส่งเสริมให้เอาตีเอาฟองเสียผู้ถือได้ลูกเอ้ยหลานเอ้ยเห็นไปต่อไปบอกแน่นี่แม่แสใส่เด้แม่ตีได้ก็ว่าตีดีแหละท่านผู้ฟังนะ นั่นมันบ่ได้ผิดอย่างไปออกเห็นมันถูกต้องของธรรมเพราะอย่างนั้นก็อยากให้ลูกสร้างกรรมสร้างเวรก็อยากให้หลานสร้างกรรมสร้างเวรนั่นเอง ให้พากันเข้าใจจังสั้น นั่นแหละเรียกว่าเขาพูดดีเขาคิดดีพูดดีทำดีนั่นคือคำสอนศาสนา คำสอนปราชญ์บัณฑิตแก่พวกหมู่เฮา นั่นผู้เฒ่าผู้แก่เฮาคือกันเป็นแบบเป็นอย่างเด้อไปออกเฒ่าเฮาไปออกเฒ่าเฮาสุขุสุขคนจะสิพากันมองข้ามวัดวาศาสนา ให้พากันเอาใจใส่แน่ เอาใจใส่ถึงเฮือนแต่ซ่านเนี่ยมันก็บ่ไปใส่ดอกมันมันนะแต่ เฮาควรเอาใจใส่วัดวาศาสนาบางแปดคำที่มาคำควรเข้ามาเบิ่งมาแย่งซอยสันอาจารย์เพิ่นแน่ ซอยแบ่งเบาซอยความคิดซอยหลายอย่างกันนี่แหละว่ามีความสุขไปแล้ว ดังที่อาตมาได้บอกไปอาจารย์มีอย่างน้อใส่ผู้ขาซอยมีตัวที่คิดซอยมาเบิ่งมาแย่งซอยบอกผู้ขาเด้อบ่ถึงเกรงอกเกรงใจดอกน้อยบอกจังซี่นั่นคือพูดเป็นภาษาธรรมะ นี่แต่เพิ่นว่าเออบ่ทันมีหยังดอกตัวเนี่ยอาตมาก็อยู่สบายบ่มีหยังดอกบอกเอ้ยแต่ไปแต่เมื่อหน้ามาอีกก็ถามอีกอยู่ว่าปานนั้นน่ะบ่ได้อันเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เด้อเฮาเด้อแล้วพากันมาสอนนั่นคือให้กำลังใจเพิ่น คาถานิยมเอามาใส่ที่ละพอออกไม่ออกเฮา พระเจ้าพระสงฆ์เฮาเก่าคาถานิยมมาใส่ ในผู้อาจารย์ยาดูมินดูแค่ญาติโยมซึ่งก็เป็นบริษัทของเฮา นี่ก็เรียกว่าไปด้วยกัน นั่นคืออำนาจของศีลนั่นคืออำนาจของธรรมสามัคคีธรรมนำให้เราสามัคคีธรรมนำให้รุ่งรุ่งเรืองเพื่อก็บอกไว้แล้ว ฉะนั้นยาพระจิบอกพระจิจายังกระสากบอกเฮายาไปเอามาใส่ใจ คนพานออกยามาใส่ใจคนบดีบ่งามออกยามาใส่ใจตัวนั้นคนประมาทศีลประมาทธรรมประมาทบุญกุศลยา ยามันเป็นผู้เป็นอาจารย์เด้อพ่อใหญ่ศาสตร์ที่คนคอยหายนี่ละโหดอตัญญูคนว่า มันก็ห้ามเลยเป็นสิหาทรัพย์ให้เบิดคืนเท่านี้เขาไม่ยินดีดอกสิ่งส้มนั่นพ่อคอยนะ คือบอกว่าเนี่ยปูจะบุญจะบาปยังไม่แต่ประมาทลาลาไปอันนี้ยา ยาไม่เหตุยามาทำจะมาใส่ใจเขาแม่น้องเสียยังไงเอาความดีให้เอาทรัพย์สินเงินทองให้เขาก็บอกนะว่าหนมันมันมีแต่ว่าจับผิดสู่วันพระแห่งเศร้า นี่เป็นยังหักไปใหญ่เฮา ชาติที่คนคอยหายที่เรียกหมดอากตัญญู มีแต่ค่อยจับผิดสู่วันแมลงเสาเป็นเจ้าทรัพย์ให้เบิดเท่านี้ก็ยินดีดอกชื่นส้มนั่นพ่อก้อยนะ แต่โบราณมันสอนไว้ให้เบิ่งให้พินิจพิจารณาเฮาเบิ่งมันแม่นความเพิ่นบ่ จำบ่ได้ก็สร้างพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเพียงแต่ว่าเฮาเออคนคิดชั่วคนบ่มีศีลมีธรรมนี่เฮ็ดหยังให้ก็สร้างก็สิบ่ยินดีนำเฮาสิบ่วันดีนำเฮาเลย นั่นน่ะเอาทรัพย์ให้ก็สร้างเอาเงินให้ก็ตามบ่ว่าดีมันหรอกพ่อใหญ่มันบ่นะจะสิว่าจะสิไปสร้างส่วนบนตานเขา แต่ให้พวกเขานั่นอย่าไปว่าเขาอย่าไปโต้ตอบเขาอย่าไปเกลียดไปสร้างเขาเพราะเขาบ่เข้าใจคือเขานั่นเองถ้าเขาเข้าใจคือเขาเขาบอกคำนั้นดอก มีแต่เขาสิย่อมืออนุโมทนาอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากไปวัดไปว่าบำเพ็ญกุศลไปแต่จะบอกนั่นคือความคิดถูกต้องแต่เสียเขาคิดถูกคือเขานั่นมันก็เป็นเรื่องยาก เขาจะไปโกรธนั่นจะไปเกลียดจะไปสร้างเพราะการโกรธการเกลียดการสร้างนั้นมันเป็นบาป ทำให้จิตใจของนั้นเราร้อน คนจิตใจเราร้อนนั่นแหละเรียกว่าคนบาปอารมณ์ร้อนเป็นอารมณ์ของคนบาปอารมณ์เย็นอารมณ์ดีเป็นอารมณ์ของคนมีบุญสำหรับญาติโยมก็จะคิดออกได้ตัวคนคนนี้เนาะอันใดมันจะทำให้ใจร้อนอย่าไปเห็นอย่าไปทำของเป็นอาการของคนบาปอันใดทำให้ใจเย็นเย็นง่ายไปราบรื่นนั้นเป็นอาการของคนบุญไปคิดออกตัวคนเด้อเอาละต่อไปถ้าก็ตั้งใจรับว่าเป็นภาษาบาลีต่อไป